พ,<ม>พักดดดดพักไปชมพักไปชมลังคมโอ้คักเท่านั้นแล้วไปชมลังคมโอ้คแกงใจแคบเก่งหน้อยเนาะพักไข่เฮาวบอบาไปมึงดูพักยังเนาะพักไข่เฮาพักยังพักไข่เฮา อ้ยบอกานตัวเลยต่ยอเจ็บท้องบ้านนี้จักอะไจะัวชักอะไเจ็บท้องบ้านนีบ้านตัวนพักพักไข่เฮาช่ักเพักไข่เฮาสักไข่เพไข่เจ้าน้าอพักไข่เฮาพักไข่เฮาแม่่ชบ้านน้องเอินบ้านร่นเจ มันยังดีอยู่บอไม่บังด้วยบอามัยเก่าดีก่ะประชาานนะบรรมุจีปรรลุจี คือแตา<ช>คือแตาเชียงจียกันกักเตะเนอะพ่อบไปม่ยังมาติดเกลีนี่นะก็จะว่าคักนี่นี่เบิ้งหันไฟทาสีให้นี่โดยฮะบ่อนาวบ่อเออแข่งเลยบานนี่ชี้ห้แล้วพึ่จัดกันนี่บ่เฮ้ย เนี่ยเดือดเดือดใจเดือดกลัวอย่โอ้ยกลัวด้วยตาเลือดมูเหม่าระบาดนี่ชอบปราเยดชอดุมประหยัดชอบอุจจไม่เช่นแฮ้ใช่บุตรีงเลยบุตรีงเลยบาดนี่บุปผากชอบบุปผากบวบออ่ะอันนี้นะล่ะ ไผผู้แคนนี uh ่คือบ่ค okay, ือจังว่าป่าไว้ให้ยาวแท้ตัดออกสิเป็นหยังเนาะนี่ๆนี่ๆมันคือกิดตมขี้หยังมันแด่ดําตับมัดบ่ได้นี่น่ะหาบ่โผกผให้เราชันๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะนี่มันเกือกดินมันเปื้อนบ่ได้นี่น่ะเออตัดออยังใครกลัวม่กบาแลว่า

บวติงเด้แล่ะบ้านนี้ไม่ยั้งอันนั้นิตตัดโอ้ยถือผ้าอีโตมาาช้รถนี่เออออกงสั้นสด้นในดอกเห็นว่าก็ได้เอออืองานใครยูบ้านเนี่ยนี่รถเนาะเงาห่อยอยไปดินกิดินรดดเนาะนี่สบายดีสบายดีเออออกมาเตใต้ะล่างเนี่ยออกมาบึงโดอือ ก็จังวาอยู่ในความมืดแทบบาดนี่พี่ออกมาแนมเสียงตะเวนอยู่พี่ผมนี่นอตะเวนก็ได้มืดพนโอ้ยเออย่างหยุดเช่นหยุดสายน้ำปั้นกวยจี่อดเป็้นกุ้งแหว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 งเพิ่นจะได้ไดเจ้าว่าให้ให้มาจักนี่กินยังเพิ่นกินยังนี่อืออือ เนาะบรรยากาศเย็นดีเมือนี้พี่น้องเป็นอีกมือนึงเนาะนมแหงบอเอบ่เอออบมือเฮกินบ่ขนมน่ะเบิ้งเจอขนมแหงไวเท่เฮ้ยนี่เอาเอไวเท่นี่เอาเฮดได้เอาเฮดได้เฮดได้ hết nếu đấy ào hết nếu đấy à nụ mưa nụ mưa con nụ mưa con là ý mưa chắc hết nếu đấy ào nụ mưa chú cha con nhúc hết nụ mẹ o nhá nụ mẹ o เดิจากเนาะอ้าลงมือท่วยจ้าแกงนู้นี่ปานนี่เอออาอาออเออ้าอืมสีแบงไปกิน่าดเออแบงด้วยนั่นแบงด้วยไไปแบงด้วยไป เอาคือให้เฮ้ยบันนี่บอหามเป็นยังลูกแหฮะเป็นยังคือบทีนโอ้ยเนาะยิมเ่ยโลดโอ้ยเนาะให้เป็นคนใหยนี่เจ้าบอเออยยันว่าเจ้านะนี่ แม่เป็นคนท่าให้ป้าสรุปแล้วตัวเชลูกตัวเป็นยังเหรอแล<า>้วถ่าเองนะใเช,เชลูกตัวเป็นยังเป็นผู้หญ,ญิงหรือ <หา S 2> เป็นผู้ชายบ่โดยสบายดีจังว่าก็ว่านั่งเข,าข่าคักเท,ท่าเทาบานนี่มันหนาวบ่เออเตรียมหนึ่งเขา่าบ่เออ xây ừ, mà ừ. <laughs> sáng lại thế bố hả nhà một nương bốc ngoài sang qua theo bản chỉ bốc phải sai wow về lèo vâng hẳn cái nọ cái nan bộ lại vẫn anh cái đấy là người nương gà một nắng uh, cái đó, anh nực bắp đều đây, anh nắm bắn trong khó muôn nịch cận. Nãy là chúc lát nàng mươi này. Nhang huynh thắc, thắc nàng chia, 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 thắc ไปชมลังคมโอ้คักเท่านั้นแล้วไฟชมลังคมโอ้คักไปไหนแซ่บได้แกงแช่บเกียดน้อยเนาะแมนบอกระเดียวแต่ดังกระเดียวยแต่ไอันม่บอนตัวแซ่บเลยตัวโจวชไิได้ดกินเนาะหนึ่งจีบอแมนแกินกับแจ้วได้เออไพ่ไปหามาเหนียวมาแต่ใส มึงเป็นทางสาว่ะเอาเฮ็ดชังนั่นเฮ็ดก้าวตะเวนได้ยันหนาวปเอ้เามันหันไปพุ่นได้ได้ใเออมันหันไปพุ่นเนาะไปจักตวผูตวเมติทำไงด้วยอยู่บ่ โอ้ยเนาะเออท่านลุงแกล้งไปเช่าล็อกกักอือโอ้ยกมลักกับน้าของล็อกกับนี่น ọ ออืมแต่ยังหัวด้วยเอากล็ใช้อันข้างแล้วกล็ไปแม่ไปเชื่อเขาถ่ายมันพดกันถ่ามันพดเบาไปแล้วบาทนี้ ข้างพร้อม่ใจกันแล้วแล้วสิหาตฐานพดเออมันสิเป็นยังไม่อยากรอจำแปลกว้ยมัวนี่ฮะแม่แม่ไปไมอนี้ฮะจะมาให้นุ่งนุ่งอากูตายแหละดับกันน่อย คีให้ให้ยังกัน่ะปันนั่นบ่เออตอนเที่ยงคือจังะมาย่อปะเข่าเอาถ้วยไปใส่ลาบสิ้นอยู่ไปให้ยังได้ไปรักให้อยู่ใช่หรือน่ะก็ไปแล้วบาทนี่หลังไฟบุลุกเลยให้หลังไฟบุลุกเลยให้จู่ไฟบุติดนี่น่ะบัวฝานั่นบ่เออบัวจำไม่ได้เที่ยวนี่ชิบูวาล็อกนี่ อันนี้ก็จิ้มห้ยดอกเนาะจูไฟชื่อเนาะอือเป็นไปแล้วโเห็นะเราฟังจูไฟชื่อนี่เป็นไปเ่าะไดอกจิ้ให้นี่มอรก้ต้องมีแล้วอย่างไอยังหนึ่งนี่นะมีเมอยเมก็ให้บ่เฉยคนก็จิว่าวไอ้จิมว่าก็อยู่แต่อเมยก็อยู่แต่เอ้ย เป็นกีฬากระดานงามกะนองน่องแถวเป็นกี่าอยู่แล้วเนาะลมมันพัดเข่าตาได้ขี้พุ่นปิวหัวได้เนาะเออเขาพูดได้ไห้ได้ขี้พุ่นปิวเข่าตาชิชิューเนาะเอาเอาพี่น้องไอ้กำลังหนึ่งเข่าแรงเตรียมจะกินไม่ยั้งหน่ะยังง่ายพ่าะลมละอามา กะพักสิพักเนีกินยังนน่อัพักะหนึงน่งพักอันนี้บ่พักยังไงพักอีชมลังคมอะไรบอรเ้นตนนรนรเรนเ่าบจะพักอีชมตุม๊กเนตุ๊เินบัไอีกย์บันเินจ บัดไข่เฮาไบัดไข่ผักไข่เฮาอย่างนะผักไข่เฮาผักไข่เฮาวบอกราบบมึงดูผักยังเนาะพักไข่เฮาผักยังผักไข่เฮาผักไข่เฮา

เป็นยังอยู่ว่ามาเองรึเปว่า่าต่อม่เกิดเปี่ยนาบ้านตัวน่ะบ้านริมจีปัดรมจีป้ริมจีบ้านรมจีบ้านรมจอันฟักไก่เฮานี่เป็นภาษาชังจ่านี่

จัาชีจ้าิถามเมื่อกี้นี่มันบ้านเขาเอิเนี่นี่บเย่ามันมนอยู่่ต้องบดเติมาว้ว่มมดงกมเร่องเดียวกีบอกว่าต้องอมดงก่าใช่ไหมต้องง่าไม่ช่ตัวนี้คามมัง่ม่ใช่ปลาปนกันเออแต่ว่าพักพักไก่เฮางนี่นะนี่ มาย่นากแม่ั้แม่บอกมันเนม่คือไข่าเยไ่เบิ้งเบิง่นเบิ้งเขาเป็นไข่เป็นเมียนีเล่นเลยักกีไข่ห่าวพักไข่ห่านฟักไข่ห่าเนี่ยบิงหมาดนดิหาคือไข่ห่าวโอใช้พักอิชุมลังคมบานนี่ตัวนี้ลมมนตัวนี้เออไปควยเจ็ดน้อยนี่เห็นตะเพิ่นเก็บติดกระบุงกระตาม่นีเขาวา S <S อพอสิแตกตั้งกันนี่เนาะนี่นี่เนาะเออเออเออนี่สันบอ่อสันอันนี้เนาะฟักไข่เฮาว่าสันห่าหลุดฟังแล้วฟังอีกอยู่จนได้ถามมันเป็นพักยังสิดอกวอะเออเดี๋วก็คือฟังฟังผีมุมหนึ่งก,ก็จะว่าพักไข่เฮาเจ้าดอกเออมีคงมีไข่เราบานนี่มันโอ้ยเนาะอะอะ ใจถูกใจเพื่อนเลยเนาะยิ้มเป้ยเป้ได้กินขนมอือกินแล้วแล้วตัวก็กินบม่ได้บ่เออจาบ้านหรือขึ้นเรือไปอันไม่อยากเดินทางไอ้ช้างพันขึ้นเรือไปฮะเรือรถไฟในตัวเมื่อนี้บ่เมื่อนี้เพัน,ม,นมันมันยังบอทา่านแล้วล็อกหักแต่ว่า ยัง่าไม่แป้นเป่นเข่ามาช่งแต่กับไม่เซนน้าไม่เซนกับพวกไม่สี่แปดไม่เช่นผ่อเานงรทันเห็ดชัยงบงยังถ่าเพนยาเอาขึ้นมาอยู่นี่นี่แล้วกำลังเดินทางขึ้นมาเนี่ยอ่าพอนยาเสียวบงกบขึ้นมาไว้ให้กำลังเดินทางขึ้นมาอ ใส่บงกบติดตั้งไม้เส้นผาอะ <c oughs> หละกะักการไอ้กสิทาช่างพวกไม่นั่นเข่ามาไม่แป้นนัอะละมาลายฟันกบแล้วก,ปกป็ปูปูถะาอะไรง้ให้เดี๋ยวรอย <c oughs> รถเนาะปไยกันยังไ,ได้เพราะท่ะนจะจานครบหรออะไรงั้นไงไก่แล,ไกลแล้วบงบงกบมานี่แม่นแนวเลีแม่น เป็นไฟชราดิฮะเป็นไฟชราดิเออเป็นไฟชราคำนั้ยายไม่วงกบก็ไม่เสียนใจนึงกะมัวยากหรอกเป็นไาไม่ชราแกแล้วมันกังทอดโดยอันประมาณาหกมือเป็น์ปะ ประมาณถังมือเลยว่ะถังว่านี่แหละรุ่นเบิ่งน้ำกันนี่แหละเอ้ยสเตะเทมันก็ไปได้เชยจังเออกำกับอีกประมาณแถหกมือแล้วนี่เมนเมนกึ้นนี่ไปได้สบายเลยเออเออไม่ได้เมื่อยเลยเนี่กินข้าลายลายลายมันแล้วก็แข็งแกรงแล้วกินข้าวายลายออกกำลังกายให้เยอะๆหันไหันไปละเด็กบ้ อย่แรกก็เห็นยังเลาะดินเลาะหัวไปมันกาไลแหละเป็นยังแอดออยยาไหกี้ขนมอะไมาอืมก่อนมาน้ำนี่เรไป้ยิปติดมกล่มาถนไอ้ย่ายคลิปไทยคิป่ใช่พอในทาง ทางบนดงอาทิยแม่ยังบาดนี่เฮ้ยกินแล้วก็ไม่ลึกใจกันเนี่ยนี่บ่กินแล้วก็ไม่ลึกใจกันเนี่นี่แช่บ่แช่อย่บ่มุมเบาพี่น้องเอ้ยเนาะอืม บาแะบานนี้ตัดผ้าอยู่มานี้จนมืดพี่น้องเลยรอถากินพักพักยังคือตัวนะภาพนิชมนักงมจะดีงอึงดาพักกันพักไข่เฮาขเาเออพักอย่างไรก็จะว่าพักไข่เฮาสันฮะไข่เฮาไ่าเ้าอป็นตเป็นโอ้พักไข่เฮาเฮาอยู่ในหัวดีบอเออเออ nấu cá nhang bò, chân nấu chiang đi tham nướng bên upe này bò may mưng đâu à, à, mấn phăng pít bò hả na, cua siu say nhang đười nhang nè, cắp cào cắp nạm, thắc khử pít ping nua nhang như bò, bưng đôi chuẩn đại thì bận bớt là bò ngay đó, sẽ để cắt tiệm mà vay hảy, hẳn mà như bò, ping เออยังเดือยลายจำได้หน่อยลายจำได้เบิ้งดูใช้เกลือในเปิงนัวนอนอโอเคคือจ,จังหวาใส่แดงคือกันใช่สระเนาะ <c oughs> ลงกันได้เฮ้ยโอเคน้ำปลาปลาแดกปลาละครบเนาะโอเคถ้าว่ามันตัวใดเบิดเลยบอกง่ายเด้อเได้จัดเตรียมมันเป็นได้รึง มีอะน้ตาลกบเผือขาวไว้เคี่ยงกันเพื well> ่อนอยกินโง่คอยว่าน um> um> ้ำตาลลากงนำตาลไม่ไดเกลือเกลือเกลือน้ำตาลขาวมิตรขาวอันบ่อคือน้ำตาลน้ตาลขอาสีเดียวกันสีเดียวกันน่อก่อคิดว่าบกงานแตด้วย กูคือเดินจูดงานเานดากับผงโรมาพี่นะเดียโอ้ยว้าเออมันบริยินนี่นี่นะเออเนาะมาพี่มาพี่อืมคือจังว่าเอิ้นขำหวยน่ะดินหยาเถะเออใกล้ชิบหาเห็นบวันี่เห็นบวันี่เออใช้นี้เออเออจังหวินคือมาเวดได้เลยเวดได้เด้ออายอ้ายว่าวได้เด้อ นี่แหละนี่ทั้งนี่จะเลื่อนเอาเลี้ยงกันแล้วนั่นข้าวเวฟซี่ข้าวบัดนี้เจ้าเบสเนี่ยน่ะกายเค็ดกับข้าวข้าวเดือเฮือนอ่าแล้วโชว์สีมือเห็นมีอะจับบาดก็เอากระคักก่อนว่าจีเอาคักเลยวรือเป่าอ่าใส่ตงัวแล้วนะครับยับออกแต่บัตรนี่นี่น้ำตาลครับมันก็เกลือแหละออแล้วจะใส่เกลือจุดประชงแต่ว่าเอาเอาน้ำตาลลงใส่แทนอ่า ปุ้งปุงซีบอะไรทั้งวันใส่อ่าพ่อขออไพ่นะโดยโดยพ่อแบบขำหยาบตัวเองเนาะกูใส่เป็นนัวลายบ๊อคือหวานใช่ว่ะเอาเอาอันลงใส่อีกเออลงใส่ใส่เลยมันก็ยังบานน้ำเลือดมั้ยเขินหวานขึ้นแบบเบื่อมันเป็นมีน้ำตาลโอ้โหเนาะโปิดโฟมันยุ่งถิ่นวะเออเขีดแห้งเครียดแห้งจะรู้ได้เลยเมนูแซ่บอยู่วะให้มีอกินมื้ยนะมุอนะ ทิมทั้งน้ำตาลทิมทั้งอันแรงไม่ได้กินเลยกินเลยหวานหวานเนี่ยแต่เนาะของเนาะมันยุบะสงค์ก็คิดว่าเอาเอาคบเข้นมาตัดแต่หวานใส่อีกชิ้นมีทั้งหวานอยู่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแม่ยังว่าเพิ่มขึ้นเพิ่มเลยเนาะปวดโภคคิดนะว่าแรกๆนั่นมันหวานจากเปียงนัวคิดว่าโอ้แต่ว่านี่หวานเนาะเปียงนัวนี่คือหวานแห้งใช่เลยมานี่แม่หาพระเขามาก็ผลบุกินเนี่ยนะมาแม่อ มามี่ไหเรือ่ามาม่ไคสิวันนั้นเจอขวายู่โอ้ทา้ามั่พริกบ่อืออืออือะอดไกินข้าอในนาทิกแรไม่ยังฮะก็เดวจะเห็นได้ก่อ เจ็บก้นขี้เป็นนังอย่งกับเจ็บก้นขี้ฮึตาบ้นเรานายแต่คนแม่ลูกเออต่าฮวยหัวฉุนดอกบอตุนก็ได้ตัวกับบอลตุนเฮ็ดเพชรแหล่ชิ่งยังชวนตัวกินก็ได้อาผมแม่นน้องเออผู้น้องนี่บ่เฮ็ดกับข้าวเพชรแล้วมันรสชาติจัดเนี่ยได้เพื่อเฮ็ดนี่ยอมรับอยู่ก็กินกันแหละกับอลตุน ยอมมาเปี่ยวต้มยังเไข่ต้มไข่ไข่จากห้่งบ่ไข่จังห้างบ่หรือว่าไข่อันนี้มันบ่บ่คอนเบิ้งมันบ่นั้นบ่ใช่บ่มีน้าบ่ต้มต้มนั่งฮะ còn được lấy ngan đây mẹ gà chắc hết luôn muốn đọc dễ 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 đấy chị hỡi vợ là cả như chạy thế gấp khâu lên như thế này như thế này bắt thua bắt thua gà như thế này gà này như thế này gà จะได้จัดเตรียมมาไว้ให้นี่แแล้วชูกันกินนั่นแหละทับขากำน้ำกระไดอืมเ,มเานาะเอามาตุนนี่นะพักพักไข่เฮานี่พักเรือยก็พักไข่เฮา,าว่วานันเออคือไข่เฮาว,ว่านัน ใชฮาวมสำเนียงเป็นได้อ,อันนี้อันนี้เฮดนลยได้เฮยนี่นะ่ะปบบ่คือขัวแต้ตอนเถียงคือไก่ขนะัวเออเอ,อ่าอ,อ่าน้ำมันมัดแล้วฮะน้ำมันไดแล้วเฮ้กระือแล้วขัวกรือแลา่ลาขวัาขวมูมีน้ำนะ Cover home, chân em đi nói nữa chân vào bì bèp nung nè mì nặng nặng ta mì nặng kìa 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 mì <Be> บหมดแล้วออไปช,ชื่อชื่อน้ำเพิ่นในบ้านนี่ป๊อของขอาลำมาให้ด้วยคอบ่ะนบ่เบาอันนั้นได้น้ำเบาไม่ตูได้อ๋อเพิ่นแบ่งให้บ่โอ้ยขอโทษขอไปได้พี่น้อง <c oughs> <c oughs> จะมะักกระแกนบาดนีย <c oughs> โอ้ย <c oughs> <c oughs> มีแต่ให้น้องเพื่อนในกบเขากำหน้ำก่อนพี่น้อง้กินเข่าช่วงแดงๆเนาะมีแต่ทางประตนก็จะได้ขอตัวจบกิบปิดกิบก่อนบ้านนี่จะได้ออกก่อนเนาะอยู่ดีมีเฮงเนาะไปบ้านนี่สบายดีเด้อล่ะเด้อสบายดีสบายดีซาบไปๆเนาะโดยโดยโดยไปพี่น้องทั้งประตนก็จะได้ขอตัวลำลาก่อนอยู่ดีมีเฮงเด้อพี่น้องเด้อขอบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามา เป็นกำลังแห้งใจและติดตามรัส้มคลิปโดยบุคคามโฆษณนเนาะสิ่งที่สำคัญสำหรับคลิปนี้ล่าเล้วสบายดี